วันนี้พามาชมภาพบรรยากาศการเวิร์กช็อปสนุกสนุกวุ้นนางเงือกสร้างอาชีพกับเมนู วุ้นขนมหม้อแกงฟักทอง เป็นเมนูวุ้นที่ทำง่ายสุดเก๋แสนอร่อย เรียนแล้วนำไปต่อยอดสร้างอาชีพได้จริง เพียงแค่มีผงวุ้นตรานางเงือกก็สามารถเนรมิตเมนูอร่อยๆได้แล้วล่ะค่ะ เราจะมาเริ่มทำวุ้นหม้อแกงฟักทองกันก่อนค่ะ ใส่ไข่ไก่ลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ฟักทองนึ่งสุกบดละเอียดและใบเตย ขยำให้เข้ากัน เตรียมไว้ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะตามด้วยเกลือไทย น้ำและกะทิ คนให้เข้ากัน เทส่วนผสมฟักทองที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากันอีกครั้ง นำขึ้นตั้งไฟ คนจนเดือด ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนให้เข้ากันจนเดือดอีกครั้งแล้วปิดไฟ ตักวุ้นหม้อแกงฟักทองใส่ลงพิมพ์ที่เตรียมไว้ รอจนเซ็ตตัว ต่อไปเรามาทำวุ้นกะทิกันค่ะ ใส่ผงวุ้นตรานางเงือกลงในภาชนะตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือไทย น้ำ และกะทิ คนให้เข้ากัน นำขึ้นตั้งไฟ คนจนเดือด ใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำ คนผสมให้เข้ากันจนเดือดอีกครั้ง ปิดไฟ ตักวุ้นกะทิลงบนวุ้นหม้อแกงฟักทองที่เซ็ตตัวแล้ว รอจนวุ้นกะทิเซ็ตตัว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำวุ้นคาราเมลกันค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงในภาชนะ นำขึ้นตั้งไฟปานกลาง จนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายเป็นสีน้ำตาลเข้ม แล้วปิดไฟ เติมน้ำและผงวุ้นตรานางเงือก คนผสมให้เข้ากัน เปิดไฟ คนจนส่วนผสมเดือดแล้วปิดไฟ ตักใส่พิมพ์วุ้นกะทิรอจนเซ็ตตัว ตกแต่งด้วยหอมเจียว และฟักทองนึ่งสุกรูปดอกไม้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กับวุ้นขนมหม้อแกงฟักทอง เมนูวุ้นสุดเก๋แสนอร่อย ส่วนใครไม่ได้มาเรียนแต่อยากได้สูตรดีๆแบบนี้ไปต่อยอดสร้างอาชีพ เข้าไปดูสูตรย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ยิ่งศักดิ์ฟู้ดได้เลยค่ะ และอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทาง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสาร การเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ ผงวุ้นตรานางเงือก สนับสนุนคนไทย เรียนจริง รู้จริง มีอาชีพที่มั่นคงค่ะ